สวัสดีครับทุกคนก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวของสี่สาว Blackpink นะครับว่าในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่พวกเธอนะครับหมดสัญญากับทาง YG ไปได้สักพักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้พวกเธอนั้นเคลื่อนไหวยังไง แล้วก็ทำอะไรอยู่บ้าง แถมในตอนนี้นะครับก็ได้มีสมาชิกคนหนึ่งได้เซ็นสัญญากับทางค่ายลูกของ YG นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อ่ะอย่างแรกที่เราจะมาอัปเดตกันเลยนะครับก็คืองานเพลงนะครับเป็นงานที่สำคัญที่สุดแล้วก็คนอยากฟังมากที่สุดนะครับสำหรับสาวๆวง Blackpink ตอนนี้นะครับก็มีสมาชิก สอง คนนะครับที่ตัดสินใจจะทำอัลบั้มนะครับแล้วก็มีข่าวแน่ๆนะครับว่าจะปล่อยอัลบั้มในเร็วๆนี้ มาที่คนแรกเลยนะครับอันนี้เนี่ยใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือคุณนายลิซ่าของเรานั่นเองนะครับ ท่าน ซี อี โอ ใหญ่ของบริษัทตัวเธอเองนะครับตอนนี้เนี่ยลิซ่าก็ได้ปักวันแล้วเรียบร้อยนะครับว่าจะ comeback วันไหน นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับหรือก็คือวันศุกร์หน้า ซึ่งเมื่อเพลงจะปล่อยแล้วเนี่ย ซี อี โอ หัวก้าวไกลแบบลิซ่านะครับก็ได้ทำการเริ่มโปรโมทเรียบร้อยแล้ว โดยการเปิด Account TikTok นะครับที่ทุกคนเนี่ยรอคอยแล้วก็คาดหวังให้ลิซ่านะครับเปิดมาตลอดหลายปี เพราะว่าหลายคนนะครับคิดว่าถ้าลิซ่าเปิดเนี่ยจะต้องปังมากแน่ๆนะครับสำหรับ Account TikTok เพราะว่าใน TikTok เนี่ยคอนเทนต์หลักๆนะครับก็น่าจะเป็นการเต้นกับเพลง ซึ่งหลายคนก็รู้นะครับว่าลิซ่าเนี่ยชื่อเสียงมาทางการเต้นนะครับดีมากๆ แล้วก็เต้นเพลงไหนเนี่ยเพลงนั้นก็ดังขึ้นมา อย่างเช่นเพลง Tomboy นะครับที่ลิซ่าเลือกเต้นเจ้าของเพลงนะครับก็ออกมาขอบคุณลิซ่าที่ทำให้เพลงของเขานะครับเป็นกระแสเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตด้วยอิทธิพลนะครับที่เยอะมากๆของลิซ่า แต่หลายปีที่ผ่านมานี้นะครับลิซ่าก็ไม่ได้เปิด Account TikTok สักทีนะครับจนมาในตอนนี้เธอนั้นต้องโปรโมทเพลงนะครับใหม่ของเธอ ก็น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่ลิซ่าคิดว่าควรจะเปิด Account TikTok ได้แล้ว และในที่สุดสุดท้ายแล้วเธอก็เปิดจริงๆนะครับ และนอกจากนั้นหลายคนก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยมีมุมมองทางการตลาดที่ดีมากๆนะครับ เธอนั้นไม่ทำให้กระแสของตัวเองนั้นลดลงเลย ทั้งการที่เธอนั้นเข้าไปร่วมงานแข่งรถที่ลิซ่าเนี่ยไปโบกธงแล้วก็ได้กระแสทางด้านบวกเต็มๆเลย และก็การที่มีคอนเทนต์นะครับอัปเดตออกมาจากตัวลิซ่าเรื่อยๆทำให้กระแสและความดังและอิทธิพลของลิซ่านะครับยังแรงดีไม่มีตก จนมาในสัปดาห์หน้านี้ที่เธอนะครับจะ comeback แล้ว และนี่ก็คือโปสเตอร์ที่เธอปล่อยออกมาเขียนว่า Rockstar ซึ่งเวลาปล่อยนะครับเธอก็ได้เขียนเวลา สาม ที่ด้วยกันเลย นั่นก็คือเวลาเกาหลีนะครับ เวลาประเทศไทย ส่วนเวลาอินเตอร์นะครับจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีศิลปินระดับโลกคนไหนอีกนะครับที่เขียนเวลาประเทศไทยลงในโปสเตอร์ ประกาศลงในโปสเตอร์ปล่อยเพลงแบบนี้นะครับ ซึ่งลิซ่าเนี่ยถือว่าให้ความสำคัญกับเวลาคนไทยมากๆเลย เพราะว่าท่าน ซี อี โอ เขาน่าจะรู้นะครับว่าคนไทยเนี่ยพร้อมสนับสนุนลิซ่าขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ลิซ่าปล่อยเพลงเนี่ยทุกคนก็ต้องสนับสนุนลิซ่านะครับอย่างเต็มที่ด้วย ในส่วนของรายละเอียดเพลงในอัลบั้มนะครับตอนนี้ลิซ่าก็ยังไม่ได้ปล่อยอะไรมาเพิ่มเติม แต่ในเมื่อสัปดาห์หน้าก็จะปล่อยแล้วนะครับคาดว่าไม่กี่วันนี้ลิซ่าก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเต็มที่ แล้วก็ปล่อยอะไรออกมาเยอะแยะนะครับอย่างเช่นในเมื่อวานนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้มาอัปเดตนะครับเป็นรูปนี้ มาในลุคสาวผิวสีน้ำผึ้งนะครับทรงผมเนี่ยเท่บาดใจ บอกได้เลยว่าตอนอยู่ YG นะครับไม่มีแบบนี้แน่นอน ครั้งนี้นะครับมาแหวกแนวจริงๆ ไม่ใช่ K-pop แล้วนะครับมาระดับโลก ก็พอดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเดาแล้วนะครับว่าแนวเพลงมาแนวไหน เป็นสาวเท่ๆนะครับสุดแซ่บแน่นอนสำหรับลิซ่าในส่วนของท่าเต้นนะครับก็น่าจะจัดเต็มสไตล์ลิซ่าเหมือนเดิม ใครที่รอจะ cover นะครับก็เตรียมสุขภาพร่างกายไว้ให้ดีนะครับในวันศุกร์หน้านี้ ประมาณนี้สำหรับงานเพลงใหม่ของลิซ่าซึ่งคาดว่าในตอนนี้นะครับลิซ่าเนี่ยน่าจะเจาะตลาดของเกาหลีนะครับประเทศไทยแล้วก็อินเตอร์ ตามเวลาที่เธอเขียนไว้บนโปสเตอร์นะครับที่เธอเนี่ยอยากให้คนดูว่าจะปล่อยเวลาไหนแอดมินก็เชื่อมั่นนะครับว่างานชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น masterpiece อีกงานของลิซ่าเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องงานลิซ่าให้เต็มที่จัดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ มาต่อที่สมาชิก Blackpink อีกคนนะครับที่เธอเนี่ยน่าจะมีงานเพลงในปีนี้แน่นอน เพราะว่าเธอนะครับออกมาบอกหลายรอบแล้ว นั่นก็คือท่าน ซี อี โอ เจนนี่นะครับที่ในช่วงนี้เธอก็มีกิจกรรมเยอะแยะเช่นกันนะครับงานโปรโมตต่างๆอะไรต่างๆก็มีเข้ามาไม่ขาดสายนะครับสำหรับท่าน ซี อี โอ เจนนี่ซึ่งตั้งแต่ช่วงปลายปีถึงช่วงต้นปีนี้นะครับเจนนี่เนี่ยก็ออกมาใบ้เรื่อยๆนะครับว่าเธอจะมีอัลบั้มใหม่ที่กำลังวางแผนนะครับจะปล่อยในไม่ช้านี้และล่าสุดในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับเจนนี่เนี่ยก็ได้ออกมาบอกใบ้อีกแล้วเพราะว่าเธอนะครับได้ไปทำงานสัมภาษณ์ให้กับบิลลี่ไอลิชก็ถือว่าเป็นศิลปินแนวหน้านะครับเบอร์ต้นๆของโลกนี้นั่นแหละครับเจนนี่ก็ได้ไปนั่งเป็นคนสัมภาษณ์ให้กับเธอนะครับและในการสัมภาษณ์นั้นก็ได้มีหัวข้อเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ของเจนนี่ด้วยเพราะว่าตัวเจนนี่นะครับเป็นคนพูดเองให้กับบิลลี่ไอลิชเลยว่าถ้าเกิดว่าอัลบั้มใหม่ของเธอปล่อยเมื่อไหร่นะครับบิลลี่เนี่ยต้องมาเป็นคนสัมภาษณ์แทนซึ่งตัวบิลลี่เนี่ยก็ตอบรับคำพูดของเจนนี่ทันทีเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดอัลบั้มใหม่ของเจนนี่ปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะครับตัวบิลลี่เนี่ยจะมาเป็นคนสัมภาษณ์ให้กับเจนนี่ก็มี connection ที่ใหญ่นะครับรออยู่อีกแล้วสำหรับเจนนี่
You're interviewing me because, guys, look who's in, in front of me right now. Well, It's so cool. I love you, Jennie. Thank you for doing this.
You're definitely interviewing me when my album comes out.
Done. Done. I'm there.
It is happening.
Duh. Duh. Um,
ประมาณนี้นะครับเจนนี่ก็ได้ปิดดีลได้นักร้องระดับโลกนะครับมาสัมภาษณ์ให้กับอัลบั้มใหม่ของเธอนะครับเรียบร้อย connection เนี่ยจุกๆทุกคนก็รอดูกันได้เลยนะครับแอดมินว่าเธอก็น่าจะตามตามลิซ่ามาเนี่ยแหละน่าจะห่างกันไม่มากนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยโฆษณาตัวใหม่นะครับที่เจนนี่โฆษณาให้กับหูฟังก็ได้มีเพลงของเธอนะครับอยู่ในนั้นด้วย มาตอนที่โรเซ่นะครับคนนี้เนี่ยก็เป็นคนเดียวนะครับในวง Blackpink ที่ยังไม่เปิดบริษัทเป็นของตัวเองและหลายๆคนนะครับก็คาดว่าเธอน่าจะไม่เปิด เพราะว่าในตอนนี้นะครับก็ได้มีข่าวออกมายืนยันแล้วว่าโรเซ่เนี่ยได้ต่อสัญญานะครับกับทางค่ายในเกาหลีเป็นคนเดียวของ Blackpink นะครับที่ต่อสัญญาแต่ว่านะครับตัวโรเซ่เนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับทาง YG นะครับตอนนี้นั้นเธอมาต่อสัญญากับทางค่ายลูกของ YG อย่าง The Black Label ที่มีทางเท็ดดี้นะครับเป็นคนดูแล ศิลปินที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับในค่ายนี้ก็น่าจะมีโซมีแล้วก็แทยังที่เพิ่ง collab กับลิซ่าไปนะครับในเพลงชูงก็ถือว่าทำเอาหลายๆคนนะครับช็อกไปเลยทีเดียวที่โรเซ่เนี่ยต่อสัญญาแล้วก็ไม่เปิดบริษัทนะครับเพราะการเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink เนี่ยมีอิทธิพลนะครับเทียบเท่ากับบริษัทบริษัทหนึ่งเลยก็ว่าได้อันนี้ไม่ได้เกินจริงแต่ว่าโรเซ่นะครับกลับเลือกที่จะต่อสัญญานะครับและไม่เปิดบริษัทของตัวเองเอาที่จริงเนี่ยเรื่องนี้แอดมินก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่าโรเซ่เนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินสูงมากๆนะครับแล้วก็ในตอนที่ช่วงข่าวต่อสัญญานะครับเธอนั้นมีแนวโน้มที่จะต่อสัญญามากที่สุดซึ่งวันนี้ก็มาถึงนะครับเธอต่อสัญญากับค่ายในเกาหลีถึงแม้จะไม่ใช่ วาย จี เหมือนเดิมนะครับแต่ก็อยู่ในแวดวงเดิมคาดว่าโรเซ่นะครับน่าจะมีความสุขกับการที่ทำเพลงมากกว่านะครับแบบถ้าเกิดว่าเธอเปิดบริษัทนะครับเธอน่าจะต้องบริหารอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีเวลาที่ยุ่งมากๆซึ่งสิ่งที่โรเซ่ต้องการนะครับอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเธออาจจะอยากแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงเฉยๆนั่นก็เลยทำให้การต่อสัญญาของเธอ make sense ขึ้นมานะครับเพราะว่าการต่อสัญญาเนี่ยเธอไม่ต้องบริหารบริษัทเองมีคนบริหารให้เธอนั้นเป็นศิลปินเฉยๆนะครับแล้วก็แต่งเพลงทำเพลงง่ายๆก็คือโรเซ่นะครับสามารถทุ่มเวลาทั้งหมดนะครับให้กับการทำเพลงได้ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหลักนะครับที่เธอรับสัญญาครั้งนี้ไว้แล้วก็เป็นศิลปินไอดอลแต่งเพลงต่อไปนะครับหรือไม่ก็ในบริษัทเนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับเติมคนผมได้ไม่อั้นโรเซ่เลยสนใจนะครับนั่นจะทำให้โรเซ่นะครับสามารถผมทองสามร้อยหกสิบห้าวันได้เลยอันนี้หลายๆคนก็แซวมานะครับแต่ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ในส่วนของพี่จีซูนะครับถึงแม้ว่าเธอดูเหมือนจะไม่มีข่าวอะไรมากที่สุดนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยงานการแสดงที่หลายๆคนนะครับคาดเดาว่าถ้าเกิดว่าพี่จีซูหมดสัญญาเนี่ยก็น่าจะทุ่มไปทางนี้ซึ่งก็น่าจะจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่จีซูนั้นก็ได้ cast ในหนังที่ดูน่าจะฟอร์มใหญ่มากๆนะครับในเกาหลีเพราะว่ามีแต่นักแสดงที่ดังๆทั้งนั้นเลยนั่นก็คือเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับเรื่องนี้เนี่ยคือสนุกมากๆเลยซึ่งในตอนนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ได้ปิดกล้องลงไปแล้วพี่จีซูนะครับก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยและก็ได้ไปงานเลี้ยงปิดกล้องนะครับพร้อมกับนักแสดงชื่อดังหลายๆท่านนี่แหละครับก็ไม่ต่างไปจากที่คาดเดานะครับว่าพี่จีซูเนี่ยน่าจะมาสายงานแสดงจริงๆเพราะพี่แกนะครับก็แสดงดีมากๆใน Snowdrop ในส่วนของเรื่องงานเพลงนะครับแฟนคลับของพี่จีซูเนี่ยก็คงต้องรอกันอีกนิดนึงเพราะว่าในตอนนี้นะครับเธอก็เพิ่ง Solo ไปเมื่อปีที่แล้วและด้วยความที่พี่จีซูนะครับน่าจะเป็นคนเดียวในวง Blackpink ที่ไม่ค่อยมี passion ในการทำเพลงนะครับจำได้เลยในตอน Solo เนี่ยพี่แกก็คิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะ Solo ดีไหมแต่สุดท้ายพี่จีซูก็ทำ Solo นะครับเพราะว่าอยากตอบแทนแฟนๆแต่ในเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่พี่แกจะกลับมาทำเพลง Solo อีกนะครับบางทีเนี่ยพี่จีซูอาจจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งนะครับในตอนที่ Blackpink comeback เลยก็ได้โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวแอดมินมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ